สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาคณิตศาสตร์เราจะมาเรียนกันในเรื่องของเงิน ในหัวข้อการซื้อสินค้าและการทอนเงินกันนะคะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วให้เตรียมแบบฝึกคณิตศาสตร์ แล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. นักเรียนสามารถเลือกเหรียญและธนบัตรเพื่อใช้ซื้อสินค้าได้อย่างเหมาะสม 2. นักเรียนทราบจำนวนเงินทอนที่จะได้รับหลังจากซื้อสินค้า นักเรียนเคยซื้อสิ่งของอะไรบ้างคะ และเวลาซื้อสิ่งของนักเรียนได้ดูเงินทอนหรือเปล่าคะ ว่าแม่ค้าหรือพ่อค้าให้เรามาครบหรือเปล่า วันนี้นะคะครูก็จะพานักเรียนมาร้านค้าร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านขายทุกอย่าง ซึ่งจะมีของมากมายหลายชนิดนะคะ วันนี้ครูจะเลือกซื้อของทั้งหมด 4 อย่าง แล้วเราก็จะมาดูกันนะคะว่าเราควรจะเลือกใช้เหรียญหรือธนบัตรเท่าใดในการซื้อสินค้า และเราควรจะได้รับเงินทอนจากสินค้าแต่ละชิ้นเท่าไหร่ ไปดูกันเลยค่ะ มาดูกันที่ชิ้นแรกนะคะ ครูนะคะก็อยากซื้อกระปุกหมูออมสินนะคะ ราคาตัวละ 75 บาท ครูก็จะเลือกใช้ธนบัตรฉบับละ 100 บาทในการซื้อนะคะ แล้วถ้าเป็นนักเรียนนักเรียนจะใช้ธนบัตรใดในการซื้อกระปุกหมูออมสินราคา 75 บาทคะ นักเรียนอาจจะใช้ธนบัตรฉบับละ 52 ใบ ก็ถือว่ายังสะดวกในการใช้จ่ายกระปุกใบละ 75 บาทอยู่นะคะ ถ้านักเรียนเลือกเหรียญหรือธนบัตรไม่เหมาะสม อย่างเช่น ถ้านักเรียนใช้เหรียญ1 บาทในการจ่าย นักเรียนก็จะต้องนับทั้งหมด 75 เหรียญ ซึ่งก็ถือว่าเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็พกพาไม่สะดวกอีกด้วย หรือถ้าใช้ธนบัตรใหญ่อย่างธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท คนขายก็จะต้องทอนในจำนวนที่เยอะขึ้น ซึ่งบางครั้งก็อาจจะเกิดปัญหาว่าคนขายไม่มีเงินทอน เพราะฉะนั้นครูจะซื้อกระปุกหมูออมสิน 1 ตัว ครูจึงให้ธนบัตรฉบับละ 100 บาท 1 ใบให้กับคนขาย และตอนนี้ครูอยากทราบว่าครูจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่คะ เราก็จะต้องนำมูลค่าของเงินที่เราให้กับคนขาย กับมูลค่าของสินค้าที่เราจะต้องจ่ายมาลบกัน นั่นก็คือ 100 ลบ 75 ซึ่งครูก็จะต้องได้รับเงินทอน 25 บาทนั่นเองค่ะ คนขายก็ได้ทอนเงินให้ครูด้วยแบงค์20 และเหรียญ 5 ครูอยากจะทราบว่าคนขายสามารถทอนเงินในมูลค่า 25 บาทด้วยวิธีอื่นได้อย่างไรคะ คนขายก็อาจจะทอนด้วยเหรียญ 5 5 เหรียญ หรือเหรียญ 10 2 เหรียญ และเหรียญ 5 1 เหรียญค่ะ ต่อไปครูอยากจะซื้อรองเท้าราคา 99 บาท 50 สตางค์ ครูจึงให้ธนบัตรฉบับละ 100 บาท 1 ใบให้กับคนขาย ครูอยากทราบว่าครูจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่คะ ซึ่งถ้าคิดง่ายๆเลย 99 บาท 50 สตางค์ ขาดอีก 50 สตางค์ก็จะครบ 100 นั่นก็แสดงว่าครูจะได้รับเงินทอนจากคนขาย 50 สตางค์ หรือเวลาที่เราเขียนเราก็จะต้องเขียนว่า 0.50 บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ครูก็ต้องการซื้อนาฬิกา 1 เรือน ซึ่งก็มีราคาเรือนละ 125 บาทนะคะ ครูนะคะก็ให้ธนบัตรฉบับละ 100 บาท 1 ใบ และฉบับละ 50 บาท 1 ใบกับคนขาย ครูอยากทราบว่าครูจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่คะ เราก็จะต้องนำจำนวนเงินที่เราให้คนขายมาลบกับราคาของสินค้า นั่นก็คือ 150 ลบ 125 คำตอบที่ได้คือ 25 เพราะฉะนั้นคนขายก็จะต้องทอนเงินให้ครูทั้งหมด 25 บาทนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นของชิ้นสุดท้ายที่ครูจะซื้อแล้วนะคะ ครูนะคะก็ต้องการซื้อคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะคะ 1 เครื่อง ในราคา 25,500 บาท ซึ่งครูนะคะก็ให้ธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท ทั้งหมด 26 ใบให้กับคนขาย ซึ่งธนบัตรฉบับละ 1,000 บาทจำนวน 26 ใบ ก็จะมีค่าเท่ากับ 26,000 บาท นั่นก็หมายความว่าครูนะคะให้เงิน 26,000 บาทกับคนขาย เพื่อซื้อคอมพิวเตอร์ในราคา 25,500 บาท ครูอยากทราบว่าครูจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่คะ เราก็จะต้องนำ 26,000 บาท ลบด้วย 25,500 บาท คำตอบที่ได้ก็คือ 500 นั่นก็หมายความว่าคนขายจะต้องทอนเงินให้ครูทั้งหมด 500 บาท ซึ่งคนขายก็ได้นำธนบัตรฉบับละ 501 ใบให้กับครู ครูอยากทราบว่าคนขายสามารถใช้ธนบัตรอื่นในการทอนให้กับครูได้ไหมคะ คำตอบก็คือ คนขายนะคะก็อาจจะใช้ธนบัตรนะคะ ฉบับละ 100 บาทนะคะจำนวน 5 ใบทอนให้กับครูก็ได้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องของเงินในหัวข้อของการซื้อสินค้าและการทอนเงิน เพราะฉะนั้นเวลาที่นักเรียนไปซื้อสินค้านะคะ นักเรียนก็จะต้องเลือกใช้เหรียญหรือธนบัตรที่เหมาะสมกับราคาของสินค้านะคะ ถ้าเลือกใช้เหรียญหรือธนบัตรนะคะ ที่มีมูลค่าต่างจากสินค้ามากเกินไป นักเรียนนะคะ ก็อาจจะเสียเวลาในการนับจำนวนเงินให้เท่ากับที่ต้องการ หรือถ้าใช้ธนบัตรนะคะ ที่มีมูลค่าสูงกว่าราคาของสินค้ามากจนเกินไป อาจจะทำให้เกิดปัญหาคนขายนะคะ ไม่มีเงินทอน และเวลาที่นักเรียนได้รับเงินทอนนะคะ นักเรียนก็จะต้องตรวจสอบก่อนทุกครั้ง ว่านักเรียนได้รับเงินทอนครบหรือเปล่านะคะสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ ครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ